สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนที่อยู่ที่ไทยและก็ที่ต่างประเทศเนาะ วันนี้จ๋าก็มีแนวทางเอามาฝาก เอฟ ซี นะ ในวันนี้นะคะจะมีทั้งหมด ห้า ชุด ห้า ที่มานะคะ ก็จะมีหวยธงชาติไทย ซึ่ง เอฟ ซี ถามเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะ งวดที่แล้วนะออกมาหลายชุด แต่ว่าชุดที่จ๋าลงไปอ่ะจะเข้าชุด หกหนึ่ง นะคะ จะเป็นชุด สอง ตัว ดังนั้นนะคะ งวดนี้ก็ลองตามดูอีกหนึ่งงวดละกันนะคะ ว่าหวยชุดธงชาติไทยจะเข้าไหม แล้วก็ของแอดประเสริฐจันทพันธ์ ซึ่ง บอกตรงๆว่าของแอดประเสริฐเนี้ยเข้าเกือบทุกงวดเลย เข้าทุกงวดเลยแหละนะคะ ตั้งแต่ที่จะได้ทำเป็นคลิปลงไปแล้วก็แอดช้างนะคะ ซึ่ง มีมีดราม่าเกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ บอกว่าชุดเก่าไม่ลงชุดลงแต่ชุดเก่าชุดใหม่ไม่ลงอะไรอย่างเงี้ย ก็ อันนี้ก็ต้องเห็นใจทั้งที่ แอดอะต้องคิดคำนวณสูตรอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ก็ต้องเข้าใจกันด้วยเนาะ แล้วก็จะมีของแอดธนพงษ์พันธ์ แล้วก็จะเป็นของเฮียนัน ซึ่งเฮียนันเนาะก็ค่อนข้างนะคะที่จะให้ เข้าชุดสามตัวบ่อยนะคะสองตัวก็เป็นบางงวดนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะสำหรับของแอดประเสริฐจันทพันธ์ก่อนเนาะ ซึ่งในงวดนี้นะคะแอดประเสริฐนะ จะเป็นเลขที่ออกวันเสาร์ซึ่งเลขวันเสาร์จะมีอะไรบ้างนะคะสำหรับแอดประเสริฐจันทพันธ์ก็ขอฝากนะคะ เอฟ ซี นะติดตามของแอดด้วยเนาะ ชุดสองตัวจะให้เฉพาะชุดสองตัวนะสามตัวไม่มีนะคะจะมีแปดห้านะคะ สองเจ็ด หกสอง สี่แปด ห้าหนึ่งแล้วก็หนึ่งแปดนะทั้งหมดหกชุดอ่ะ เอฟ ซี อาจจะบอกบางท่านอาจจะบอกว่า ให้หลายชุดแต่นะคะให้ เอฟ ซี คิดเอาไว้ว่า หลายชุดแต่เข้ากับน้อยชุดไม่เข้าอันนี้ก็แตกต่างนะคะแต่ว่าของแอดประเสริฐเนี่ยงวดที่แล้วก็เข้านะคะงวดก่อนนู้นก็เข้านะอันเนี้ยอันนี้ confirm ไว้ก่อนนะคะเพราะว่า อ่าจาก็ทำคลิปของแอดประเสริฐมา ก็หลายงวดเหมือนกันนะคะแล้วงวดนี้ให้ตามนะคะให้ตามลองดูเนาะเพราะว่าบางอ่าในในงวดนี้นะคะถ้าอย่างเลขชอบอ่ะเขาบอกว่างวดนี้จะมีสี่ถ้าสี่มานะคะก็แล้วแต่ว่า เอฟ ซี จะจับสี่อะไรนะคะอาจจะเป็นสี่แปด สี่หกอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็อยู่ที่ว่าเราชอบอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวน่ะจะเป็นตัวไหนนะก็อยู่ที่เราชอบนั่นแหละนะคะ ต่อมานะคะของแอดช้างนะคะแต่ว่าจะไม่รู้ว่าจะอ่านถูกหรือเปล่านะแอดช้างนะคะ ก็งวดที่แล้วนะเข้าชุดสามตัวตรงนะแล้วงวดนี้ลงให้แล้วนะคะเพราะว่ามีดราม่าเกิดขึ้นของแอดนะบอกว่าเอาแต่ชุดเก่ามาลงไม่ลงชุดใหม่นะคะก็ตอนนี้ลงแล้วนะชุดใหม่ก็เอามาเปรียบเทียบเอามาให้ เอฟ ซี ดูแล้วกันนะคะชุดสามตัวก็จะมีหนึ่งสี่ห้า หนึ่งสี่หก หกเจ็ดห้า แล้วก็เจ็ดห้าสี่ สามตัวสี่หางนะคะสามตัวสี่หางส่วนสองตัวเหมือนกันนะคะสี่ชุดสี่หางเหมือนกันก็จะมีห้าสี่มีห้าหกเจ็ดสี่แล้วก็สี่หก อ่ะของแอชางนะคะทั้งหมดเลยนะคะแปดชุดนะแต่ ชุดสามตัว ทั้งหมดสี่ชุด ชุดสองตัวนะคะก็ทั้งหมดสี่ชุดเช่นกันก็ทั้งหมดเนี้ยเป็นแปดชุดเนาะอันเนี้ยก็อยู่ที่ว่า เอฟ ซี จะติดตามไหมจะชอบไหม อ่ะเดี๋ยวค้างไว้นะให้ เอฟ ซี ดูก่อนนะคะ โอเคนะคะอันนี้อันนี้นะคะเป็นชุดที่สอง ต่อมาเป็นชุดที่สามจะเป็นของแอดธนพงศ์พันธ์นะคะแอดธนพงศ์พันธ์เข้าเข้านะ ถามถึงเลขเข้าอ่ะก็บ่อยเหมือนกันนะคะแล้วก็ เข้าบางบางงวดจะเข้าชุดสามตัวบางงวดก็สองตัว นะแต่ว่าตัวเลขที่ให้มาค่อนข้างที่จะน้อยชุดนะคะ มาดูของแอดธนพงศ์พันธ์นะคะงวดนี้นะบอกไว้ว่าสามไม่มานะคะทั้งบนทั้งล่างเลยนะสามไม่มา ถ้าเป็นชุดสามตัวนะชุดบนนะคะจะมีเก้าหกสอง สองตัวก็จะมีหกสองสองหกก็คือว่าจะตัดจากชุดสามตัวนะคะชุดท้ายสามตัวเนี่ยเอาออกมาเป็นชุดสองตัวแล้วก็จะเป็นศูนย์เจ็ดหกนะคะอีกหนึ่งชุด ส่วนเลขวิ่งนะคะบนนะจะวิ่งหก นะคะอันนี้เลขชุดบนนะจะวิ่งหก ส่วนล่างนะคะล่างจะเป็นศูนย์สี่สี่ศูนย์ ศูนย์สี่สี่ศูนย์หางเดียวนะคะแต่ถ้ามาสองหางก็คือคู่โต๊ดนะแต่ที่จริงก็ให้มาหางเดียวแหละศูนย์สี่สี่ศูนย์นะ วิ่งนะคะล่างจะวิ่งศูนย์อ่าอันนี้ให้ เอฟ ซี อ่าดูไว้ก่อนนะคะ ของแอดธนพงษ์พันธ์เนาะ อาจจะแคปนะคะให้เดี๋ยวค้างไว้ก่อนนะคะให้ เอฟ ซี เอาแคปไว้ก่อนแคปไว้หรือว่าบางท่านแคปไม่ได้ก็จดนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะในคลิปนี้มีห้าชุดแล้วใครที่ถามถึงเจ้าไหนอะไรเงี้ยถ้ามีแนวทางปุ๊บจ๋าจะลงให้อ่ะแล้วใครที่ถามถึงป้าม่วงนะอ่าอาจจะพลาดนะคะอาจจะหลุดนะบางงวดงวดที่แล้วก็หลุดนะคะแต่ว่างวดนี้เป็นงวดสุดท้ายแล้วป้าม่วงจะพักยาวไปเป็นปีเลยนะคะเพื่อเพื่อที่จะ สะสมบุญก่อนนะคะก่อนที่จะมา หาแนวทางเอาเอาแนวทางมาฝาก เอฟ ซี นะอันนี้นะคะของแอดธนพงษ์พันธ์ ต่อมา สำหรับหวยธงชาตินะคะหวยธงชาติไทย งวดที่แล้วนะคะใครที่ตามคลิปของจ๋านะจะลงไปชุดที่เข้าหกหนึ่งนะคะหกหนึ่งหกหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งหกนะ พูดพูดพูด error แล้วนะคะก็ชุดหกหนึ่งหนึ่งหกอ่ะงวดที่แล้วอ่ะเข้านะคะใครที่ตามนะเพราะว่ามีหลายชุดที่ลงมาอาจจะมีปลอมบ้างหรืออะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็งวดนี้นะคะหวยธงชาติไทย ก็จะมี ชุดสองตัวเน้นเน้นเลยนะคะจะเป็นสี่หก อ่าสามตัวแปดสี่หกนะถ้าชุดสองตัว อีก เป็นตัวกันนะคะก็คือตัดมาจากชุดสามตัวนี้แหละทั้งหมดนะก็จะมีแปดหกกับแปดสี่แต่ว่าถ้าตัวเด่นตัวเน้นก็จะเป็นสี่หกนะคะอันนี้จะเป็นหวยธงชาติไทยก็คือว่าจะเป็นแนวทางชุดสามตัวหางเดียวแล้วก็ตัดชุดสองตัวนะคะแต่ถ้าเน้นอ่ะคือเน้นตัวนี้สี่หกนะอันนี้จะเป็นตัวเน้นนะคะ ให้ เอฟ ซี จดไว้นะคะ อันนี้หวยธงชาติไทย โอเคนะคะ ต่อมาของเฮียนัน เฮียนันนะคะก็จะให้ชุดสามตัวหนึ่งชุดสองตัวอีกหนึ่งชุดนะคะ จะให้มาทุกงวดแหละ อ่าบางบางงวดก็อาจจะหลุดบางงวดก็อาจจะเข้านะคะก็เป็นเป็นบางงวดแหละนะคะ ของเฮียนันนะคะแนวทางรัฐบาลไทยงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมเนาะ งวดนี้นะคะชุดสามตัว ตัวเดียวเลยนะคะหกสองเจ็ด อ่าอันนี้หกสองเจ็ดแต่ถ้าตัดชุดสามตัวมาเป็นสองตัวก็จะมี ก็จะมีสองเจ็ดนะคะ หกสองแล้วก็หกเจ็ด อ่าอันนี้นะคะดูไว้ก่อน แล้วชุดสองตัวล่างนะคะจะเป็นห้าเก้า อ่าอันนี้จะเป็นห้าเก้าอันนี้จะเป็นชุดของเฮียนันนะคะซึ่งในวันนี้จะเอามาฝาก เอฟ ซี ทั้งหมดห้าชุดห้าแนวทางนะคะเดี๋ยวยังไงถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะคะหรือว่าถ้าใครจะแคปเอาไว้เปรียบเทียบก่อนนะคะจะจะลงแนวทางที่ เข้าบ่อยหรือว่าแอดท่านไหนที่ เอฟ ซี ขอมาแล้วมีข้อมูลจ๋าก็จะลงให้เดี๋ยวยังไงนะคะวันนี้ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ